เรื่องเกือบหนีไม่พ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องราวตอนที่เรียนอยู่ปวส. อยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ช่วงนั้นประมาณต้นปี จังหวัดสุพรรณบุรีมีการจัดงานรำลึกถึงพระมหาวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์ในอำเภอดอนเจดีย์ งานนี้เป็นงานที่ใหญ่มากวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้คนจากทั่วสารทิศจะพามาเที่ยวงานนี้กัน ตอนกลางคืนจะมีการจัดงานโชว์แสดงต่างๆและขายของมากมายคล้ายๆกับงานวัด ฉันและเพื่อนๆก็ชวนกันไปเที่ยวงานนี้กัน จะนิยมเรียกงานที่จัดขึ้นนี้กันสั้นๆว่างานดอน ในกลุ่มเพื่อนก็จะมีกันอยู่7คนที่พักอยู่หอพักกันทั้งหมด6คนอีกคนหนึ่งชื่อจอร์จพักอยู่บ้านใกล้วิทยาลัย พอตอนเย็นก็นัดกันตกลงว่าจะไปเที่ยวงานดอนยังไงกันหมดทั้ง7คน ซึ่งทุกคนก็มีมอเตอร์ไซค์แต่จอร์จเห็นว่าไปกันหลายคนน่าจะเอารถกระบะของพ่อที่บ้านไปคันเดียวดีกว่าเพราะพ่ออนุญาตให้เอารถไปเที่ยวได้ พอได้รถมาก็นั่งกันไม่พอฉันก็เลยเสนอว่าจะนั่งหลังกระบะเองและใครก็ได้อีกคนมานั่งหลังกระบะเป็นเพื่อนกัน ก็ตกลงกันได้ว่าสรุปนั่งหน้า5คนและมีฉันกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนั่งหลังกระบะไปเที่ยวงานกัน พอเริ่มออกเดินทางกันไป จากหอพักของพวกเราไปงานดอนนั้นมี2ทางเราเลยเลือกทางไปเส้นทางที่มันใกล้กว่าเส้นทางที่ใกล้นั้นเขาเรียกว่าเส้นทะเลบกก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าทะเลบกเพราะว่าฉันไม่ใช่คนในพื้นที่ ตอนขาไปก็ได้แต่สังเกตดูเส้นทางทะเลบกนี้ไม่มีบ้านคนเลย เหมือนทางลัดผ่านป่าผ่านไร่นา สองข้างทางมืดสนิทเพื่อนๆก็เลยคุยกันว่าเส้นทางนี้น่ากลัวถ้าเกิดรถเสียหรือเป็นอะไรนี่แย่เลยบ้านคนก็ไม่มีรถก็ไม่ค่อยผ่าน ก็นั่งรถกันไปจนถึงงานแล้วก็ลงไปเดินเที่ยวกันปกติ พอประมาณสัก5 ทุ่มกว่าก็เห็นว่าดึกแล้วเลยชวนกันกลับหอ นั่งรถกลับมากันเหมือนเดิม พอตอนออกจากดอนเจดีก็เลี้ยวเข้าทางทะเลบกขับรถด้วยความเร็วประมาณ 70 ฉันกับเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหลังก็นั่งพิงหัวเก๋งของรถแล้วก็หันหน้าไปทางท้ายรถจึงเห็นว่าเส้นทางก็มืดมากและจะเห็นแค่ตรงไฟท้ายของรถเรา ฉันกับเพื่อนอีกคนก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันถ้าหันหน้าไปทางท้ายรถตัวฉันจะนั่งอยู่ทางขวา และเพื่อนก็นั่งอยู่ทางซ้ายต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์ ตอนที่เล่นโทรศัพท์อยู่นั้นหางตาฉันก็เห็นคนใส่เสื้อสีขาวยืนอยู่ข้างทาง รถที่วิ่งผ่านแบบว่ายืนใกล้ๆกับข้างรถที่ผ่านมาเลยแต่ว่ามันมืดมากเห็นแค่ช่วงที่ไฟท้ายของรถส่องแวบเดียว ฉันก็เลยร้องขึ้นมาว่าจอร์จแกขับรถไม่ดูทางเลย เพื่อนที่นั่งข้างๆก็หันมามองก็คงไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดเท่าไหร่ก็เลยเล่นโทรศัพท์ต่อ หลังจากนั้นฉันก็มาคิดในใจว่ามืดขนาดนี้ใครจะมายืนอยู่ข้างทางบ้านคนก็ไม่มีสักหลัง ก็เลยถามเพื่อนข้างๆว่าเมื่อกี้เห็นคนยืนอยู่ไหมเพื่อนก็บอกแบบกลัวว่าใครจะบ้ามายืนอะไรมืดๆแบบนี้คนเดียวเพื่อนก็คิดว่าฉันตาฝาดไปสงสัยจะเห็นกิ่งไม้ข้างทางเพราะจอร์จคนที่ขับรถก็ไม่ได้เบี่ยงรถหลบถ้าเป็นคนมันคงไม่เฉี่ยวใกล้ขนาดนั้น ในขณะที่คุยกันอยู่ฉันหันหน้าไปมองท้ายรถคราวนี้ก็เห็นคนวิ่งตามรถวิ่งเร็วขนาดนี้ก็ยังมีคนวิ่งตามมาทันเร็วกว่ารถอีกฉันก็ตกใจร้องดังมากเพื่อนก็เห็นและก็ตกใจเหมือนกัน พอเขาวิ่งมาใกล้ๆรถฉันและเพื่อนก็เห็นพร้อมกันว่าเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาวกำลังวิ่งตามรถแต่ว่าเท้าของเขาไม่ได้เหมือนเท้าของคนปกติ ปลายเท้าของเขาอยู่ด้านหลังส้นเท้าอยู่ด้านหน้า ฉันก็บอกเพื่อนให้ดูที่เท้าของเขาเพื่อนก็ตกใจรีบทุบกระจกหลังรถบอกให้จอร์จขับเร็วๆซึ่งจอร์จก็มองกระจกกลับมาและก็ขับเร็วขึ้นสงสัยว่าจอร์จก็คงจะเห็นเหมือนกัน แต่ผู้ชายที่วิ่งตามก็ยังไม่หยุดวิ่ง แล้วก็วิ่งแซงขึ้นมาด้านขวาของรถอยู่ตรงแคปของรถกระบะพอดีแล้วมองเข้าไปในรถขาของเขาก็วิ่งอยู่อย่างนั้น ฉันกับเพื่อนที่อยู่หลังรถก็ร้องด้วยความกลัว นอนหลับตาหมอบลงกับพื้นกระบะจนมารู้ตัวอีกทีตอนจะเข้าทางหลักมันจะมีไฟสีส้มๆข้างทางก็เลยแอบเงยหน้าขึ้นมาดูก็ไม่เห็นแล้ว จึงก้มหมอบลงไปจนรถกลับมาถึงหอ พอมาถึงหอจอดรถได้พวกเราก็พากันวิ่งเข้าห้องรวมกันหมด7 คนทุกคนพูดพร้อมกันว่าเห็น เห็นเหมือนกันทุกอย่าง และวันนั้นก็พากันนอนที่ห้องจอร์จก็ไม่ได้กลับไปนอนที่บ้าน พอเช้ามาก็เป็นไข้กันหมดทุกคน อาการที่เขาเรียกว่าจับไข้หัวโกรน เช้ามาหลังจากที่บ้านรู้เรื่องพ่อแม่ของพวกเราก็พาไปทำสังฆทานและรดน้ำมนต์ที่วัดก่อนแยกย้ายกันกลับบ้าน พร้อมกับได้ทราบประวัติว่าสมัยก่อนเส้นทางนั้นเปลี่ยวมากใครที่ใช้เส้นทางนั้นลัดผ่านไปมามักจะถูกโจรดักปล้นฆ่าอยู่บ่อยๆจึงอาจจะเป็นวิญญาณที่ถูกฆ่าก็ได้ และจากวันนั้นมา พวกเราก็ไม่กล้าผ่านไปทางเส้นทางนั้นในเวลากลางคืนอีกเลย